มีอะไรอยากถามคนข้างหลังครับ
นะครับผมมีคำถามจริงจังมากครับทองหยิบทองหยอดหรือฝอยทองครับ
ชูก้าครับ พี่แฟรงค์เหนื่อยกับใครที่สุดในวงนี้ครับ
อืม ทั้งหมดเลยฮะ <laughs> อ่านอนเช้าหรือนอนดึกฮะ
นอนดึกครับ ชีอะไรหล่อเฟี้ยวครับ
ชีต้าครับ เออวันนี้พี่ต้ากินข้าวกี่คำครับ
กินจนกว่าจะหมดจานนั่นแหละฮะ
ไม่
นี่อูอะไรคืออูที่เท่ที่สุดครับผม
เออไข่ไก่หรือเอาไม่ได้ <laughs> อูก็ได้อ่าโอเคไข่ไก่หรือไข่นกกระจอกเทศ
ไข่ดาวครับ
หมอตอบให้ตรงป่ะ
ตอนเช้าพี่แฟรงค์กินข้าวกับอะไรมาครับวันนี้
อ่ากินกับข้าวผัดครับผมแชมเปญ poppin หรือ Just Dance ฮะ
อุ้ย
เอ่อแชมเปญ Just Dance ครับ
ว้าว
เอ่อหมูหรือไก่ครับ
หมูครับ พี่ต้ารักน้องคนไหนมากที่สุดครับ
เฮ้ย
เฮ้ยผมคาดหวังนะ
ต้องผมมันละอยู่มาด้วยกันตั้งนาน
มีน้องอยู่ตั้งสี่คน
ผมอยู่กับพี่มากี่ปี
ตอนนี้ผมผมขอรักตัวเองก่อนทำไมผัดกะเพราต้องมีใบกะเพราอยู่ในจานครับผม
มันคือผัดกะเพรา in love หรือ in รักครับผม
มันเหมือนกันใช่ไหม
เออนั่นแหละ
In love นะครับเราเป็นเด็กแบบอินเตอร์อ่าแน่นอนพี่แบงค์ชอบสัตว์อะไรมากที่สุดครับ
อ่า
แบงค์คำตอบมีอยู่หนึ่งเดียว
อ่าชอบน้องหมาครับแต่ข้างหลังบอกให้พูดว่าอูฐเอา
ผีเสื้อไง
อ่าชูก้าที่ทะเลหรือว่าชูก้าที่ภูเขาครับ
เอ่อชูก้าที่ห้องซ้อมครับ
เฮ้ยเฮ้ยจริงจังนะจริงจัง
เอ่อพี่ต่างไม่ใช่ไอ้ป๋อกินข้าวกับอะไรเมื่อเช้า
กินข้าวกับอะไรเมื่อเช้าผมกินไข่ลวกไปสองพี่ต้าเป็นอะไรกับอูฐครับ
อูฐเป็นสัตว์ที่ผมชอบที่สุดครับอันนี้ตอบความจริงนะ
ทำไมอ่ะ
ว่าว่าแล้วก็แบบ
ก็มันเท่ดีน้องน้ำตาลคืออะไรครับ
น้องน้ำตาลน้องน้ำตาลคือน้อง sugar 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 just love me love me หนังเรื่องโปรดที่ชอบครับ
About Time ครับแหมเหมือนคิดมาจากบ้านแล้วอะไรดีอ่ะใครอ่ะพี่แฟรงค์เหรออืมถ้าเลือกไปเที่ยวกับ member ได้หนึ่งคนจะไปเที่ยวกับใครเพราะอะไรครับ
ไปกับหมอตังครับเพราะว่าหมอตังคุยกันรู้เรื่อง
อ้าวแล้วผมอ่ะ
ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
เอา
อืมวงญี่ปุ่นที่ชอบที่สุดครับ
ก็ต้องเป็น Ballistic Boy กับ Psychic Fever ครับปอกโกผีไหมครับ
กลัวครับ เออผมขอให้พี่ต้าโดนตบสิบครั้ง
สองสามสี่ เหนื่อยครับ
ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะโตแล้วโตแล้ว
เข้าใจได้เข้าใจผม
ทำไมสมุยถึงชื่อว่าสมุยครับ
เพราะว่าพ่อกับแม่ผมเจอกันที่เกาะสมุยครับผม
เฮ้ย
เอ่อฮิปฮอปหรือ อาร์ แอนด์ บี ครับ
ฮิปฮอปครับ yeah อ่าพี่แฟรงค์ตอนนี้อยากไปเที่ยวที่ไหนบ้างมากที่สุดครับ
อยากไป อยากไปทะเลครับจะให้ดีไปกับเธอดีกว่า
เฮ้ย
อืมอูอูอู้อูอูอู
อู้อูครับ เอ่อ เต้นกับร้องครับ
ร้องครับ ร้องกับแรปครับ
ร้องแรปด้วยเหรอ
ร้องแรปได้หมดเลยครับ
เฮ้ย
จะแรปหรือว่าจะแรป
ฮะ
จะแรปหรือว่าจะแรปครับผม
จะแรปตอนที่แรปไปด้วยครับ
เดี๋ยวถามก่อนถามก่อน
เอ่อถ้าพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตจะทำอะไรเป็นอย่างสุดท้าย
จะเต้นเพลง Sugar ให้ทุกคนได้ดูครับ
Sugar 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 just love me love me ตอนนี้ซิงเกิล Sugar นะครับ ได้ปล่อยเรียบร้อยนะครับ ทุก streaming platform ครับผม
ทุกคนสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ ที่ YouTube DVI นะครับผมเข้าไปฟังกันเยอะๆนะครับ สนุกมากเพลงน่ารัก แล้ว
แล้วก็มี TikTok Challenge ด้วย
อ่า
มีแล้ววันนี้ทุกคนสามารถ search คำว่า DVI_Sugar นะครับ เราไปเล่นกันเยอะๆนะครับ
Yeah ติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางเลยนะครับผมในโซเชียลมีเดียนะครับ ไว้เจอกันนะครับผม
เย้ Sugar Sugar.